กับจอยอีกแล้วช่อง Natthaya Ca นะคะ ก็มีข่าวร้ายจะมาแจ้งคือช่วงนี้เป็นช่วงโควิดไวรัสโคโรนานะคะ ที่ประตูน้ำเนี่ยก็สั่งปิดแล้วนะคะ ตามห้างหลาย ๆ ที่เขาก็สั่งปิดกันนะคะ จอยมารีวิวเนี่ยก็ไม่รู้ว่าจะส่งสินค้าได้ไหม แต่ก็พยายามให้มันส่งได้นะ แล้วก็ช่วงนี้อาจจะไม่ค่อยมีสินค้าอะไรใหม่เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าเขาสั่งปิดกันไปแล้วนะ แต่ว่าเราสต็อกของเอาไว้เรียบร้อยแล้วอะเดี๋ยวเรามาเริ่มเลยดีกว่าว่าวันนี้เราจะมีอะไรมาบ้าง วันนี้เราจะรีวิวด้วยกันทั้งหมด 7 แบบนะคะ มีไซส์เดียวเท่านั้นรอบอก 38 ไม่มีไซส์อื่นนะคะ ราคา 290 บาท คราวนี้จะเป็นคลิปที่เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายกับผ้าลูพีซนะคะ เรามาดูรุ่นแรกกัน ก็มาดูรุ่นแรกคือรุ่นที่จอยใส่นะคะ ตัวนี้มันเป็นผ้าลูพีซนะคะ ปกติแล้วอ่ะแขนบอลลูนเนี่ยจอยเจอมาจะเป็นผ้าชีฟอง อันนี้เป็นผ้าลูพีซแต่ว่าลายผ้าสวยมากมันโดนใจมากเลย เป็นทรงสวมหัวนะคะ เป็นทรงคอติดกระดุมหลังแขนบอลลูนนะ มีทั้งหมดด้วยกัน 3 สี มีสีที่จอยใส่เรียกว่าสีฟ้านะคะ เราให้ดูลายดอก ลายดอกสวยมากนะ ถ้าใครชอบลายดอกไม้เหมือนอย่างจอยเนี่ยต้องไม่พลาดรุ่นนี้นะ ต่อมานี่เป็นสีกรมนะ ให้ดูลายดอก ลายดอกเขาก็จะเล่นเป็นโทนสีน้ำตาล เป็นสี earth tone นะคะ ต่อมาอันนี้เป็นสีครีมนะ สีครีมดอกเขาก็จะเป็นโทนสีเขียวมะนาว แล้วก็ตัวสีชมพูสีแดงนะ รุ่นนี้สวยทั้ง 3 สีเลยนะ สไตล์แบบนี้ไม่ว่าจะเป็นคนที่แบบเป็นคนทางใต้ก็สามารถใส่ได้ เพราะคนทางใต้ก็ต้องใส่อะไรที่เป็นคอปิดแขนยาวนะคะ ก็ยังไงก็อย่าพลาดรุ่นนี้ อันนี้คือรุ่นแรก เดี๋ยวเราจะไปต่อรุ่น 2 กันนะ2นะคะ รุ่นนี้จะเป็นทรงรอบอก 38 แต่ความยาวเนี่ยจะอยู่แค่ประมาณ 23 เท่านั้นนะ ก็ประมาณแบบต้องใส่กับพวกกางเกงเอวสูงหรือกางเกงยีนอย่างนี้ก็ได้นะคะ ก็นี่แขนอันนี้จะเป็นทรงแขนบอลลูนนะคะ อันนี้จะเป็นคอปิด แล้วด้านหน้าก็เป็นกระดุมนะ รุ่นนี้จะเป็นทรงดอกไม้ลายใหญ่นะคะ รุ่นนี้มีด้วยกันทั้งหมด 3 สี สีที่จอยใส่เนี่ยเป็นสีฟ้านะ แล้วดอกเขาเนี่ยจะเป็นแบบสีขาว เกสรเป็นสีเหลือง อันนี้คือสีกรมนะคะ ตัวดอกก็เหมือนกันจะเป็นโทนสีเดียวกัน ต่อมาเป็นสีขาวนะคะ แล้วดอกเนี่ยเป็นสีเหลืองน้ำตาลนะคะ สีสุดท้ายคือสีชมพูค่ะ อุ้ยไม่ใช่เป็นสีขาว แต่ว่าตัวดอกเนี่ยเป็นสีชมพู รุ่นนี้ก็คือรุ่นที่2นะคะ ถ้าใครชอบใส่เป็นกระดุมหน้านะ ก็ต้องรับรุ่นนี้ไป โอเค เดี๋ยวเราไปดูรุ่นต่อไปเลยค่ะนะคะ เรามาต่อรุ่นที่3 อันนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อทราย เป็นทรงคอปิดสวมหัว รอบอก 36 นะคะ ความยาวแค่ 23 อันนี้ก็จะเป็นแขนบอลลูนนั่นเอง โอเคสิ รุ่นนี้มีด้วยกัน4สี สีที่จอยใส่เป็นสีขาวนะคะ ดอกไม้จะเป็นสีม่วง อันนี้สีชมพู ดอกจะเป็นสีเหลือง แล้วก็ตรงใบตรงนี้เป็นสีเขียวนะคะ อันนี้จะเป็นสีดำ ดอกเป็นสีชมพู สีสุดท้ายคือสีเขียว ดอกก็จะเป็นสีแดงแดง แดงแดงชมพูนะคะ เป็นทรงสวมหัวมีซิปด้านหลังนะคะ รุ่นนี้ก็ ไม่มีซับในนะคะ แต่ว่าด้วยตัวลายผ้าเนี่ยมันเป็นลายผ้าเต็มนะคะ มันก็เลยมองไม่เห็นด้านในนั่นเอง โอเค เดี๋ยวเราจะไปต่อรุ่นต่อไปมาเป็นรุ่นนี้นะคะ รุ่นนี้ก็จะเป็นผ้าชีฟองเหมือนกัน แขนบอลลูนทรงสั้นนะคะ เป็นทรงคอปิดเนาะ เป็นทรงสวมหัว เป็นกระดุมด้านหลัง รุ่นที่จอยใส่เนี่ยจะมีสีเขียวนะ ให้ดูลายดอก แล้วก็อันนี้จะเป็นสีขาวนะคะ จะเป็นสีขาว off-white ต่อมาเป็นสีชมพูนะคะ เป็นทรงสวมหัวจอยชอบกระดุมนะ กระดุมมันแบบว่าเป็นสีขาวๆ มันมีความเป็นวินเทจอยู่นะคะ อันนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด 3 สีเนื้อผ้าใส่สบายมาก แล้วตัวเนี้ยเขามีซับในให้ ดีงามคือเขามีซับใน โอเค เดี๋ยวเราไปต่อตัวต่อไปเลยค่ะ เป็นรุ่นที่ 5 นะคะ รุ่นนี้ รอบอกเหมือนจะได้แค่แบบ 36 นะ ตัวนี้แบบว่าถ้าคน 38 ก็อาจจะตึงหน่อยนะคะ เป็นทรงแขนยาวนี่ แต่ว่าไม่มีกระดุมนะ สวมลงไปเลย เนื้อผ้านิ่มมาก เป็นเนื้อผ้าชีฟองนะคะ แล้วนี่เป็นผูก แล้วก็เป็นกระดุมด้านหน้านะคะ มี 3 สี สีที่จอยใส่เนี่ย มันจะเป็นแบบ ครีม แต่ครีมออกส้มๆหน่อยนะ เพราะว่าดูที่ดอก ดอกก็เป็นโทนสีส้มนะคะ อันนี้เป็นสีชมพู แต่ว่าชมพูอมม่วง เรียกสีม่วงดีกว่า มันเหมือนออกสีม่วงเลยอะจอยชอบโทนสีนะ รู้สึกคราวนี้สีมันแบบจะเป็นสี earth tone เยอะนะ แล้วให้ดูที่สีดอกไม้เนาะ ต่อมาเป็นสีดำ สีดำเขาตัดไปด้วยสีชมพูนะคะ รุ่นนี้ไม่มีซับในเนาะ แต่ว่าลายผ้าลายใหญ่มันก็จะมองไม่เห็นเนื้อด้านในนั่นเองนะคะ ก็โอเค ใครชอบสี earth tone ชอบแบบโทนเรียบร้อยสาวหวานก็รับอันนี้ไปนะ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อรุ่นต่อไปเลยค่ะ ผ้าลายนี้ตัวนี้นะ รอบอกเนี่ยได้ถึง 50 เลยนะคะ ไซส์ใหญ่มาก คือสำหรับคนที่ชอบใส่หลวมๆนะคะ แล้ว แขนเป็นอย่างนี้ แขนสำหรับคนตัวแบบตัวใหญ่กว่าจอยหน่อยแล้วขนาดจอยแบบอย่างนี้ยังแบบยาวกว่าจอยเลยอะ และอันเนี้ยช่วงแขนตรงเนี้ยเขาจะเป็นมีระบายอยู่ข้างๆอันนี้นะคะ เป็นทรงคอปิดนะคะ เป็นกระดุมนะ รุ่นนี้เหมาะสำหรับคนตัวใหญ่หน่อยนะคะ ผ้าลายนี้เป็นผ้าลายที่ขายดีมากๆนะคะ แล้วเขาทำทรงออกมาใหม่ ลายเนี้ยจอยขายไป2รุ่นแล้วนะ รุ่นนี้เป็นรุ่นที่3แล้วนะคะ ผ้านี้นิ่มมาก เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายนะคะ สีที่จอยใส่เนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล จะสังเกตได้ว่าจอยชอบโทนสีอย่างนี้นะ มันมีความเป็น earth tone อ่ะ มันสวย มันบ่งบอกถึงความเป็นวินเทจนั่นเอง ต่อมาเป็นสีนี้ สีนี้ก็จะเป็นสีนูด จอยขอเรียกว่าสีนูด มันเป็นสีครีมอะเนาะ แต่ว่าสีมันออกสีนูดๆนะคะ ให้ดูที่สีดอก สวยมากๆนี่ ให้ดูเห็นอันนี้จะเห็นชัดกว่าสีน้ำตาลเนาะ ช่วงแขนนะคะ เขาจะเล่นเป็นระบายอย่างนี้นะ แล้วก็ตรงนี้ปลายเขาก็มีกระดุม จะให้เห็นกระดุม กระดุมเป็นสีขาวแบบนี้เนาะ ต่อมาอันนี้เป็นสีจอยขอเรียกสีฟ้าดีกว่าสีฟ้าจอยไม่เคยเอามานะอันนี้ครั้งแรกเลยนะคะที่เอามาสีก็จะเป็นประมาณนี้นะคะรุ่นนี้สำหรับคนไซส์ใหญ่นะรอบอกได้ถึง50นะคะรุ่นนี้โอเคเดี๋ยวเราไปต่อรุ่นต่อไปรุ่นนี้นะคะรุ่นนี้ให้ดูก่อน นี่ detail เป็นอย่างนี้นะคะเป็นกระดุมลงมา ด้านหน้าเป็นกระดุมลายกุหลาบนะคะแล้วตรงนี้เป็นระบาย นะคะกระดุมอันนี้เปิดได้นะคะไม่ได้หล่อเป็นทรงแขนยาวนะคะถ้าใครชอบเสื้อผ้าสไตล์แนวสาวฝรั่งเศสหรือสไตล์แต่งเป็นวินเทจย้อนยุคนะคะต้องไม่พลาดคลิปนี้นะคะเพราะว่าแต่ละรุ่นทำออกมาเนี่ยทรงสวยแล้วสีเนี่ยเป็นสี earth tone ด้วยสีที่จอยใส่เนี่ยเป็นสีดำและให้ดู ดอกไม้นะคะดอกไม้ก็เป็นโทนสีน้ำตาลนะคะสีต่อมาอันนี้คือสีฟ้า สีฟ้าลายดอกเนี่ยก็เป็นสีน้ำตาลเหมือนกันนะดูดิแล้วตัวเนื้อผ้าเนี่ยเขาไม่มีซับในด้านในนะคะแต่ว่าก็ไม่บางจนเกินไปนะคะเป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายแล้วดูความเด้งของเนื้อผ้าเห็นไหมว่าเนื้อผ้าน่ะสวยสีต่อมาเนี่ยคือสีครีมค่ะ สีครีมก็ดอกไม้ก็จะเป็นโทนสีน้ำตาลนะคะมันอย่างนี้เลยโอเครุ่นนี้ก็มีด้วยกันทั้งหมด3สีนะคะสีดำสีฟ้าสีครีมนะคะโอเคต่อไปเดี๋ยวเราไปดูอีก2รุ่นแบบสุดท้ายเลยค่ะของคลิปนี้ โอเคมาต่อรุ่นนี้รุ่นนี้รอบอก42เลยนะถ้าใครไซส์ใหญ่อาจจะชอบรุ่นนี้นะคะรอบอก12มาดูตรงนี้เป็นระบาย2ชั้นด้านหน้านะคะแล้วด้านหน้าเนี่ยเป็นกระดุมรุ่นนี้เป็นสีขาวแบบนี้นะคะเป็นทรงแขนยาวแล้วก็เป็นสม็อกรุ่นนี้มี2สีนะคะมีสีดำแล้วก็มีสีชมพูค่ะสีดำเนี่ยเขาดอกไม้ก็เป็นสีม่วงนะ หวานมากต่อมาอันนี้เป็นสีชมพูนะคะสีชมพูดอกไม้ก็จะเป็นสีแดงนี่ให้ดูตัวนี้จะเห็นชัดว่ามันเป็นระบาย2ชั้นแล้วก็เป็นระบายลงมาไม่มีซับในนะคะ เนื้อผ้าก็จะเป็นประมาณนี้รุ่นนี้มีแค่2สีนะคะรอบอก42ถ้าใครไซส์ใหญ่กำลังมองหาไซส์ใหญ่เนี่ยก็จะมีรุ่นนี้42นะคะแล้วก็อีกรุ่นหนึ่งรุ่นนี้ที่50นิ้วนั่นเองโอเคเดี๋ยวเราไปต่อกันรุ่นสุดท้ายเป็นรุ่นสุดท้ายของคลิปนี้นะคะคลิปก่อนจอยลงไปน่าจะเป็นแขนบอลลูนและเป็นผ้าลายนี้นะจะบอกว่าขายดีสุดๆหมดเลยนะแล้วอันนี้ก็เป็นแบบใหม่ออกมาก็คืออันนี้จะเป็นทรงแขนยาวนะคะเป็นทรงคอวี
นี่เป็น
กระดุมเป็นสีขาวแล้วให้ดูที่แขนแขนยาวไม่พอนี่มันมีระบายอยู่ตรงนี้ด้วยเพิ่มความเก๋นั่นเองรอบอกอยู่แค่38นิ้วเท่านั้นนะถ้าใครไซส์ใหญ่กว่านี้ใส่ไม่ได้นะคะความยาวอยู่ที่
ไซส์อะไรคะ
25นะคะแล้วทุกรุ่นอันนี้เป็นผ้าชีฟองเนื้อทรายมี3สี
ใช่ มี
สีที่จอยใส่เนี่ยจะเป็นสีหมู
มีดำมีกากีมีเหลือง
<laughs>
มีอยู่
สีที่จอยใส่เนี่ยเป็นสีม่วงกับสีเหลือง โอเค สีต่อมาอันนี้คือสีชมพู สีชมพูเนี่ยจะตัดกับสีเทานะคะสีสุดท้ายเนี่ย
ชื่อที่อยู่เลยค่ะ
คือสีส้ม สีส้มเนี่ยก็ขายดีมากเลยนะ
จิ
รุ่นนี้นะ
ภา
ถ้าใครชอบนะ สีเขาจะเรียกว่า water color นะคะ ถ้าใครชอบ
จิ
ผ้าลายดอกไม้นะ เหมือนโทนสีลายน้ำนะ จอยแนะนำต้องรับรุ่นนี้ไปรุ่นนี้แย่งกันสุดๆนะ
สัก ตำบล ชีพ
ต้องรีบเลยโอเค อันนี้คือทั้งหมดที่เอามารีวิววันนี้นะ
ขออีกครั้งค่ะ
หลายรุ่นมากๆเลยนะ ก็
บ้านเลขที่
ทุกรุ่นราคาเดียว 290 บาทเท่านั้น ไซส์ฟังให้ดีในแต่ละรุ่นเนี่ย
วันนี้ช้าเสียงดังไม่ได้จอยกำลังไลฟ์อยู่เลย
จอยมีไซส์บอกอยู่แล้วนะคะ แล้วก็จะบอกว่า
เออ
การติดต่อเนี่ยให้ติดต่อ LINE แอดนะคะ
21 ค่ะ ห มู่อะไรคะ
ก็คือต้องมีแอดนะ Line @enjoyshop.byjoy นะคะ หรือให้ติดต่อมาที่
อะไรนะคะ
Facebook จอยก็ได้ก็คือ Natthaya Ca ชื่อเดียวกับช่อง
ตำบล
YouTube นะคะ
ชาติไทย
หรือโทรศัพท์มา
ชาช้างสระ ชาช้างสระอาตอเต่าสระอี
0915629293 หรือใครจะไปติดต่อที่ IG ก็ได้นะคะ
ไม้มลายทอทหาร
enjoyshop.byjoy หรือใครไม่รู้จะติดต่อทางไหนแล้วนะคะพอดูคลิปเสร็จนะคะ
ไกล กอไก่
คอมเมนต์ด้านล่างเลยนะคะ
ชาติ
ก็คอมเมนต์บอกว่าชอบรุ่นที่เท่าไหร่ ชอบสีอะไรนะคะ ฝากชื่อที่อยู่เบอร์โทรไว้นะคะ แล้วจอยจะจัดส่งแบบเก็บปลายทางให้ร้านจอยจัดส่งเคอรี่นะคะ
ไทยนี่ไม้มลายทอทหาร
1-2 วันได้รับสินค้า
เดี๋ยวนะโอเคค่ะตำบล
แต่ว่าช่วงนี้อาจจะได้ล่าช้านะคะเพราะว่า
อำเภอค่ะ
อยู่ในช่วงของโควิดนั่นเองนะคะ แล้วที่สำคัญถ้าได้รับสินค้าไป
เอาชื่อถูกค่ะ
สินค้าขาด สินค้ามีตำหนิ
จังหวัด
ของขาดของเกิน
รหัสไปรษณีย์
เก็บเงินแล้วจ่ายเงินแล้ว ถ้ามีปัญหาอะไรไม่ต้องกลัวนะคะ ติดต่อกลับมาทางจอยรับผิดชอบ แต่มีอย่างหนึ่งที่จอยไม่รับผิดชอบคือ ถ้าซื้อไปแล้วไซส์เล็กใส่ไม่ได้จอยไม่รับผิดชอบนะคะเพราะว่าทุกรุ่นเนี่ย
22210 22210นะคะ
รีวิวให้ดู
โอเคทั้งหมดนะคะเก็บปลายทางนะคะ
แจ้งไซส์ให้ เรียบร้อยทุกรุ่นแล้วนะคะ ก็ยังไงต้องเช็ครอบอก
ค่าสินค้า นะคะ 1,000 บาทค่าจัดส่งนะคะ
เช็คไซส์ของตัวเองให้เรียบร้อยก่อนที่จะสั่งสินค้านั่นเองเพราะว่าไม่อยากจะให้เสียเงินกันฟรีนั่นเองนะคะยังไงจอยก็ขอขอบคุณที่เข้ามาอุดหนุนจอยนะคะ
100 บาทค่าเก็บ ปลายทาง50 บาทเป็น 1,150 บาทนะคะ
แล้วยังไง
ขอเบอร์โทรศัพท์ค่ะคุณลูกค้า
มาเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ วันนี้ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
061